ครับวันนี้เดี๋ยวจะไปทำ สังฆทานนะครับ เดี๋ยว ทำบุญให้กับ ญาติพี่น้องแล้วก็สมาชิก ทุกท่านที่ติดตามช่องอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปทำสังฆทานแล้วก็ทำบุญเลี้ยงปลากัน เลี้ยงปลาที่วัดละหานนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในที่
พิธีก่อน เมื่อคุณโยมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันมายังภันเตวิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป สังฆทาน ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับพระพุทธรูป สังฆทาน ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุยกของจบอธิษฐานและนำมาประเคน ต่อไปคุณโยมตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวันชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตปวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนา
ครับภายในโบสถ์นี้เดี๋ยวเรามาไหว้พระร่วมกัน นะครับ สีใช่ไหม
ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป 70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งทะเลมีคลื่น
20 บาทเอากี่อัน
อันนี้เป็นสีก็
เล็กน้อยถึงปานกลาง4 ถึง 6ฟุต
ได้ใช่ไหม
และกำหนดที่พัก
อันนี้ก็ได้แหละ 20 บาท
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ในช่วงนี้ครับ
อันนี้ก็ของวัดเหมือนกัน
ครับอันนี้เดี๋ยวจะซื้อ ตรงนี้ไปเลยไม่ต้องไปที่นั่นนะ
ร่วมเครือนาวี
อันนี้กี่อัน
เย็นกับทีไพศาล ที่นี่เสียงจากทหารเรือ
อันนี้เอาไป 10 อันก็ได้
สถานีวิทยุเพื่อความมั่นคงของรัฐ
10 อัน 10อัน 200นะ
และเกี่ยวใน
อันละ20
จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ
20ใช่ไหม เอาสัก 5ก็ได้
ร่วมเครือนา
5 อัน 100
แล้วตรงนี้นี่ก็
อันนี้เอา20 บาทไปหยอดตรงนู้นด้วยก็ได้
ตรงนู้นด้วย2ตู้
100ก็ได้
ข้าพเจ้าขอเชิญชวนทุกท่าน ทุกฝ่ายในมหาสมาคมนี้
เดี๋ยว100
และประชาชนชาวไทย
อุ้ยร่วงไปแล้ว
แล้วก็ให้คิดเป็น100
ทุกคน ได้ตั้งความปรารถนาร่วมกันกับข้าพเจ้า
ร้อยจ้ะ 2
ในอันที่จะร่วม
4
เป็น
การปฏิบัติงาน
6
เหรียญ
ตาม
8
นะคะพอดีวันนั้นหนูมาไม่มีตรงนี้ขายไงหนูจะเอาไปหยอด
ฐานะและหน้าที่ของตน โดยยึดเอาประโยชน์
โอ้วันนั้นมาปิดมั้ง
ความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ
คนไปจอดตรงนู้นไม่มีเหรียญ10มา
และความผาสุกร่มเย็นของประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุด
บ่ายสองก็เสร็จ
อ๋อวันนั้นเรามากี่โมงอ่ะ
ก็
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประมาณบ่าย 2 อะไรเนาะ
2 บ่าย 3
ในการเสด็จออกมหาสมาคมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 วันที่
อ๋อขนมปังเยอะแยะเลย หนูก็วิ่งหาซื้ออยู่ ตัวไม่มี
4 พฤษภาคม
มีป่ะน่ะ หนูต้องใส่ถุงให้
ใช่มาแล้วเมื่อกี้ 2
2562 ณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มไหสูยพิมาน
ครับนี่เนี่ยแลกมาเพื่อที่จะหยอดตู้โดยเฉพาะเลย
แล้วนี่เอาไหม
เก็บ เนี่ยเก็บไว้แต่แรกหยอด
อ๋อ
นั่นแหละครับ แล้วนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้100
100ใช่ไหมอ๋ออันนี้ไปถุงนึงอันนี้คืนไปอันหนึ่งก็ได้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว ไปหยอดตรงนู้นดีกว่า ปลามีเยอะนะตรงนี้ ครับตรงนี้ก็บริเวณ เขาก็มาปฏิบัติธรรมกันด้วยนะ มีมาปฏิบัติธรรมกันเหรอครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับรายการร่วมเครือนาวีดำเนินรายการโดยนาวาโท
อ๋อ ทุกวันเหรอครับ
จะมีแค่ 7 วัน
ทิติพันธ์รื่นระวัฒน์ครับ
7ก็7 วัน
ร่วมเครือนาวีในวันนี้ขอนำเรื่องเล่าชาวเรือ
ต่อ 1 เดือนเหรอครับ อ๋อ ครับ
และก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆจากทางรายการนะครับ มาฝากคุณผู้ฟังกันครับที่ควรรู้ที่ช่วง
ครับเดี๋ยวเราไปหยอด ตู้เพิ่มแล้วก็มีขนมปังเฮ้ยแต่ตรงนี้มัน ปอนด์ละ20มันก็ได้ไม่เท่าไหร่เองนะ อันนี้ปล่อยปลา แล้วเราขาตั้งไหนครับ
อะไรคะ
เนี่ยครับที่เราจะมาโปรยตรงนี้ก็ ยกขาตั้งกันหน่อย บริเวณรอบๆตรงนี้ครับ เนี่ย ลาเยอะแยะ
ไม่ต้องหยอดเหรียญก็ได้5 เหรียญนะ
เดี๋ยวที่เมื่อกี้ยังล้วงหาไม่เจอเลยอันนี้โปรเดี๋ยว ค่อยๆโปรยไปก่อน
ไม่จะได้ซื้อมาไว้ให้ จะได้หยอด
เดี๋ยวก็ไปหยอดตัวนู้นอีกทีนึง โอ้นี่ตัวเยอะตัวใหญ่ด้วยนะ พอละ20มันก็ได้ไม่กี่คำเองนะ คิดว่า10 เล็กไปไหม มันไม่ทั่วไงมันเล็ก ทีนี้ดูปลาครับ
ข้าวเวฟ
อืม
โยนไปทางลูกไปนะ
ไม่เดี๋ยวให้พ่อเขาโยนแม่มีขนมปัง
เดี๋ยวไปจิตอันหนึ่ง
ก็ไม่ปล่อยปลาด้วยตรงนั้น
มีปลาไหล
ปลาไหลเหรอ
อ๋อปลาไหล อ๋อมันคือปลาไหล
ไหล จะต้องหวานข้าวก่อนแล้วค่อยขนมปังหรือไม่มา
เห็นไหมเห็นไหม
เออไม่ได้เอาถุงมือมาเลย
เออแต่มันต้อง
ว่าถุงก๊อบแก๊บนี่
ไม่มา
ตอนนี้เราก็ ดู
ไม่หยอดยังไม่มาเลยเบสต้องหยอดนี้ก่อน
โอ้นี่ตัวใหญ่ปลาอะไรเนี่ย
กินป่ะ กินเหรอ
ครับเมื่อกี้เราก็ซื้อมาตามที่เห็นนะครับเดี๋ยวก็จะไปหยอดตู้ปลาเพิ่มเดี๋ยวก็จะไป ปล่อยปลาไหลตรงนู้นหน่อยนะเขาอุตส่าห์เอามาข้างใน กำลัง เมื่อกี้เป็นของ ตัวใหญ่อันนี้ปลาสวายทั้งนั้นเอ๊ะปลาอื่นมีไหม อ๋อนี่ ปลานี่ครับ อ๋อคำใหญ่ๆเลยนู่นตรงนู้น
อาหารรสมันก็เยอะกว่า ได้กินเยอะกว่าอาหาร ก็คำเดียวมันก็ปลาแค่
ก็ค่อยๆโยนตรงนี้ให้กินกันทั่ว